ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ตอนนี้เกือบชั่วโมงแล้วคุณหมูอยู่กับช่างตรงนี้ อันนี้คือเหล็กที่ตัดมาจากโรงงาน แล้วพอดีช่างเขาตาม มาช่วยดูหน่อยว่าทำไมมันไม่เข้าสักทีหนึ่ง แบบเป็นแบบนี้ เหล็กทุกตัวมีรหัสนะครับ เหล็กทุกตัวมีรหัสของมันแค่เราประกอบตามรหัส เท่านั้น แค่นี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ประกอบตามรหัส ปรากฏว่าประกอบตามรหัสแล้วก็เข้าไม่ได้ทุกคน อ่ะเข้าไม่ได้ ในแบบเขาบอกว่ามี1 2 3 4 4หลัก แล้วก็แต่ละช่องมันจะต่างห่างประมาณ 1,000 เซนหรือ1 เมตร เอ้ย 1,000 มิลหรือ1 เมตร แต่ตอนนี้พอเราใส่เหล็กตามรหัสไปแล้ว มันไม่เข้า เนี่ยมันวัดได้แค่ 80มันวัดได้แค่80 เซน วัดได้แค่80 เซนแล้วก็ ในนี้มันจะมีอยู่1 2 3 3ล็อกหรือ4ขา1 2 3 4ขาสีเขียว แต่พอเราใส่ตามรหัสแล้วปุ๊บถ้าเกิดว่าจะให้มันใส่ได้พอดี พอดีมันจะได้5อัน1 2 3 4 5แล้วก็ช่องก็จะไม่ได้ตามแบบช่องมันช่องละ1 เมตรแต่ตอนนี้ได้แค่80 เซน มันไม่ลงล็อก ปัญหาอยู่ตรงไหนทีนี้ <laughs> อันนี้ก็คือคุณหมูมาเช็คแล้วนะ มาเช็คแล้ว ว่าเหล็กมันตรงตามรหัสหรือเปล่าก็ตรงนะเหล็กตรงตามรหัสตรงตามเบอร์ แต่มันไม่ลงล็อก โอเคเจอแล้วนี่ท่านขอดูหน่อย แนวนี้ได้แนวนอนได้1443 1443นะปั๊บ อันนี้ได้14เท่าไหร่เนี่ย145กว่าเลยเฮ้ยไม่ใช่ ตอนนี้ตั้งเสาเรื่องเสาผ่านแล้วนะครับที่คุณหมูลงคลิปไปคราวที่แล้วเรื่องเสาผ่านแล้วมันก็ตั้งถูกแล้วแหละ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องแบบนิดนึง เสาตั้งถูกแล้วนะครับก็เลยตั้งต่อนะไม่ได้แก้นะครับ พอตั้งได้ก็นี่ไปพืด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 เลยนะครับวันนี้ ก็เหลืออีกฝั่งหนึ่ง ช่างว่าจะทำไปเรื่อยๆผมว่าน่าจะมืดก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อ แต่มีปัญหาตรงนี้ นะตอนนี้ได้แบบมาแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ว่างช่วยเขาดูนะก็ เดี๋ยวขอแบบที่มันละเอียดมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาช่วยวัดอีกทีหนึ่ง พอดีทางโรงงานเขายืนยันมาว่ามันเข้าล็อกนะครับเราทำไม่เป็นเอง <laughs> ช่างทำไม่เป็นเองอะไรเงี้ย ถ้าโรงงานยืนยันมาว่าเขามีประสบการณ์มาแล้วก็ มันต้องเข้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูเดี๋ยวเรามีงานเดี๋ยวค่อยมาช่วยเขาดูนะ อ๋ออันนี้ก็มีปัญหา โหโครงใหญ่มากเลยเนี่ย นู่น อันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกัน เดี๋ยวมาช่วยเขาดูตรงนี้อีก <laughs> นี่แล้วว่าจะกลับไปทำงานต่อ เดี๋ยวดูก่อนอีกหน่อยนึง
เวลาเราใส่ ให้มันได้เม็ดหนึ่งใช่ไหม เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งปุ๊บ ตัวเนี้ยเราก็บอกว่าเขาบอกว่าใส่ไม่ได้
ที่คุณหมูต้องแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือร่องน้ำนะทุกคน ว่าจะทำร่องน้ำตรงนี้แต่ถามนายช่างอบต.แล้วเขาบอกว่าสามารถทำได้นะครับแต่ขอให้ส่งงานก่อนค่อยขุดใหม่ ตรงนี้ เพราะว่าตามเนื้องานแล้ว มันจะต้องถม แล้วก็เทปูนนะครับ หมูก็เลยว่าเราสามารถทำได้ไหมที่ทำไปได้เลยอะไรเงี้ย ก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะครับจริงๆอยากได้เนี่ยฝังท่อไปเลยหรือไม่ก็ทำร่องน้ำไปเลยตอนนี้ คิดว่าคุณหมูคิดว่าทำได้แหละนะครับแต่เขาบอกว่ามันก็จะผิดแบบ เดี๋ยวจะให้ลองผอ.ลองคุยดูอีกทีหนึ่งเผื่อจะมีพลังในการ พูดคุยมากกว่านี้ครับก็คือเราพูดคุยกึ่งสอบถามไม่เฉยว่าทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เนี่ยตรงนี้มันคือร่องน้ำเดิมนะครับ มันก็ควรจะทำร่องน้ำไปเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะเพราะว่าตามแบบแล้วมันคือการถมลงไปหรือช่างเขาก็กลัวการผิดแบบอะไรเงี้ยนะครับ คุณหมูก็เลยเสนอว่างั้นเราทำเป็นไอ้นี่ดีไหม ทำเป็นท่อฝังกบไปเลยอันเนี้ยแล้วก็เทปูนไปเลย มันจะได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าเขาก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวหยุดไว้ก่อนยังไม่ให้เขาแจ้งเพราะว่า เราก็มีหน้าที่ตรวจงานนะเนาะเราไม่ได้มีหน้าที่แก้ปัญหาแต่ว่าด้วยความเป็นลูกช่างเรา นิสัยช่างเราเวลาเขา ถามมาเราก็ควรที่จะช่วยเขาแก้ปัญหาให้ได้นะครับ ว่าเบื้องต้นก็แนะนำให้เขา ติดต่อบริษัทก่อนนะ ติดต่อบริษัทก่อน โอเคเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนไปทำงานของเราก่อนนะครับแต่ว่าคุณหมูก็ต้องช่วยเขาแก้แหละ เพื่อให้งานเรามันเดินเร็วขึ้นนะครับ นะตอนนี้ช่างเขาแบ่งทีมไปนะครับเขาแบ่งทีมไปเขามีงานอยู่หลายหน้าเขาก็เลยแบ่งทีมกันนะครับนะมาที่นี่ก็อยู่นี่ก็ 5-6 คน นะแล้วก็มีช่างผู้หญิงอีก นั่นแหละรวมกันประมาณ 5-6 คนประมาณนี้นะครับ นะเดี๋ยวรอติดตามต่อไปแล้วกันว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับขอบคุณครับผม